บ่เฮ็ดผิดกฎเพิ่นพะนะพี่น้อง บ่เฮ็ดผิดกฎเพิ่น บ่ผิดนโยบายของเพิ่น เฮาเฮ็ดไป สร้างไป สร้างไปพี่น้อง อันนี้เฮาก็มาเว้าสู่กันฟังเนาะ เฮาได้ยินครูลูเพิ่นเว้าว่า มีดจั่งซี้เพิ่นก็บ่ให้เอาออกมา ออกกล้องแหมพี่น้อง บ่ให้เอาออกมาออกกล้อง แมวสัตว์เลี้ยงคือกัน เพิ่นว่าบ่ให้ออกมา เพิ่นหาว่าเฮานี่สิทารุณสัตว์อิหยังซี้ล่ะ เพิ่นย้านเฮาล้มทับเฮาหยังซี้ ลาวว่าลาวมีประสบการณ์ ลาวขึ้นไปอยู่เทิงถัง อันลางเทื่อลาวเว้าอยู่จั่งซี้ มีแมวแล่นมาใกล้ๆ เพิ่นก็ว่าเฮา อิหยังล่ะ ว่าอันเฮา อันนั้นสัตว์อิหยังจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เฮาอย่าให้มาใกล้ อย่าให้มาใกล้เฮา คันพอเป็นไปได้ก็หลีกเลี่ยงเด้อพี่น้อง หลีกเลี่ยงไป ยายว่าลาวก็สิระวังคือกัน <laughs> บ่แม่นหยังดอก ระวังเนาะ โอ้ย หว่างหนึ่งแผ่นดินไหว พี่น้อง บ้านหมู่เจ้าไหวบ่ บ้านเดียวกันนี่ บ้านขี้เหล็ก ตำบลขี้เหล็กนี่ไหวคือบ้านข่อยบ่ หว่างหนึ่งบ้านยายอ่อนไหว ยายอ่อนลาวว่ามันลาววิน พอดีลูกสาวมายาม ลาวว่ามันลาววินแหม คือเป็นงงงักงงงัก บัดนี้ข่อยเปิดหน้าต่างไว้พี่น้อง เปิดหน้าต่างไว้เนาะ ข่อยเปิดหน้าต่างไว้ หน้าต่างข่อยแวบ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 จั่งซี้ล่ะ ลูกข่อยว่ามันบ่แม่นวินแม่ มันบ่แม่นวิน มันเป็นแผ่นดินไหว แต่ว่าสิไหวอยู่ไสพะนะ ลาวว่า เขามายาม บัดนี้ก็เลยว่ามันแม่นบ่ แผ่นดินไหวสิมาไหวอยู่ใกล้เฮาบัดนี้ มันสิแม่นอยู่ติ เขาว่าแบบไหวอยู่กรุงเทพฯ มันก็สะเทือนได้คือกัน มันสิเป็นบางหม่องพะนะเขาว่า บัดนี้เขาเลยเล่า เขากลับบ้านแล้วเนาะ ข้อยก็เลยมาเบิ่งโทรศัพท์ เขาบอกว่าแผ่นดินไหวอยู่กรุงเทพฯพะนะ มันสิแม่นอยู่เด้ โอ้ จั่งใด๋สะเทือนมาฮอดบ้านเฮาพี่น้อง ไหวแฮงเติบอยู่เด้ คันแม่นตักน้ำใส่ขันเต็มๆ นี่ว่าล้น ซอกแซกซอกแซกซอกแซก บ้านหมู่เจ้าไหวบ่ คันบ้านผู้ใดไหวนั่น ตอบมาแหน่เด้อ เป็นคือบ้านยายอ่อนบ่ บ้านยายอ่อนนะ แผ่นดินไหวอีหลี ไหวอยู่ทางอื่น แต่ว่ามาสะเทือนอยู่เฮือนยายอ่อน เฮือนยายนี่ล่ะ บัดนี้ยายอ่อนลาวงอกงอก <laughs> ข้อยเห็นหน้าต่างข้อยเปิดไว้ บัดนี้มันคล้ายๆ คือลมตีงไว้พี่น้อง แต่ว่าข้อยก็เป็นงอกแงกงอกแงกงอกแงกคือคนวิน ข้อยก็ว่ามันนึกว่าเจ้าของวินเนาะ โอ้ย มาบอกให้กันฟังพี่น้อง ข้อยละว่ามันแม่นหยัง ลูกสาวว่าเขามันไหวอยู่กรุงเทพฯ มันอยู่เชียงรายพุ้นก็เป็นได้ ว่าซั่นเขาว่าเนาะ เฮาละบ่เคยเห็นแผ่นดินไหวจั่งซี้ ข้อยบ่เคยเห็นเด้แผ่นดินมันติงงอมแงมงอมแงมงอมแงม แต่กี้ได้ยินว่าแต่อยู่กรุงเทพฯเนาะ อยู่นี่เขาตึกหลายชั้น เขาแล่นลงแซวซะ เขาลงเฟซ ก็ข้อยสิเห็นนั่น ข้อยก็เล่นเฟซเนาะพี่น้อง ข้อยก็เลยเห็น บัดนี้ก็เลยว่า โอ้ย บัดใดมันแผ่นดินไหวอีหลี คือเขาว่าอีหลี ข้อยว่าจั่งซั้นเฮือนเฮาสิบ่พังติ ข้อยก็ว่า ก็ย้านเนาะพี่น้อง ไผสิบ่ย้านเนาะ แผ่นดินไหวเนาะ แต่ว่าเฮือนอื่นสิเป็นคือเฮือนยายอ่อนบ่บุ แต่ว่าเฮือนยายอ่อนนี่เป็นงองแงงงองแงงอีหลี เอ้ย เป็นตาย้านเด้อ คันแฮงกว่านี้ก็เป็นตาย้าน คล้ายๆ คือเฮาวินนี่ล่ะพี่น้อง วินติงหน้าติงหลังจั่งซี้แหม ข่อยก็บ่ค่อยวินปานใดดอก ข่อยก็เลยสรุปแล้วเลยว่า เขาว่าแผ่นดินไหวว่าซั่น นี่ เป็นตาย้าน ตาย้านพี่น้อง ข่อยว่า ห้วย เป็นจั่งซั้นเฮือนเฮาสิบ่พังติ <laughs> โอ้ย ไผสิบ่ย้านเนาะพี่น้อง มีเรื่องตื่นตระหนกตกใจก็มาเว้าให้สู่กันฟัง